สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ KRU:AM อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะเรียนบทเรียนในหนังสือภาษาพาทีกันนะคะ ในบทที่สิบสอง เรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันค่ะ พร้อมกันแล้วก็หยิบหนังสือภาษาพาที แล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มจากคำศัพท์น่ารู้จากบทเรียนสารพิษในชีวิตประจำวันกันนะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งได้แก่คำว่ากลางคัน คำว่ากลางคันหมายถึงในระหว่างที่ยังไม่เสร็จนะคะ อย่างเช่น ฉันกำลังทำการบ้านอยู่ ยังไม่เสร็จ คุณแม่เรียกไปล้างจาน จึงต้องเลิกทำกลางคันนะคะ ต่อไปเกษตรกร คำว่าเกษตรกรนี้นะคะ หมายถึงผู้ทำการเกษตร ผู้ที่ทำการเกษตรเรียกว่าเกษตรกรนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคำว่าเกษตรอย่างเดียวจะหมายถึงไร่นาที่ดินนะคะ แต่ถ้าเกิดเติมคำว่ากรลงไปเนี่ยหมายถึงผู้ที่กำลังผู้ที่ทำค่ะ ต่อไปคำที่สามคำว่าขยุ่มนะคะ คำว่าขยุ่มหมายถึงการเอานิ้วทั้งห้านิ้วหยิบรวบของขึ้นค่ะ ขยุ่มนะคะ อย่างการเอานิ้วทั้งห้า นิ้วเนี่ยหยิบรวบของขึ้น ต่อไปคำว่าพร่ำเพรื่อ พร่ำเพรื่อหมายถึงบ่อยๆเกินขอบเขต บ่อยๆเกินขอบเขตนะคะ อย่างเช่นการใช้จ่ายอย่างพร่ำเพรื่อ ก็คือการใช้จ่ายโดยไม่ประหยัดนะคะ ต่อไปพิถีพิถัน พิถีพิถันคำนี้นะคะ หมายถึงความละเอียดละออมาก การทำอะไรด้วยความละเอียดละออมาก ต่อไปคำว่ามะเร็ง มะเร็งก็คือชื่อโรคร้ายชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีเนื้องอกชนิดร้ายเกิดขึ้น เพราะเซลล์แบ่งตัวอย่างรวดเร็ว ควบคุมการแพร่กระจายไม่ได้ และมักจะรักษาไม่ค่อยหายค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่าชุม คำว่าชุม แปลว่าเกลื่อน มีมาก อย่างเช่น ยุงชุมเป็นต้นค่ะ คราวนี้ต่อไปมาดูเรื่องย่อของเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันกันนะคะ มีตัวละครก็คือบุ้งกับเบี้ยนะคะ แล้วก็แม่ค่ะ บุ้งกับเบี้ยอาสาแม่ไปจ่ายตลาด เมื่อซื้อของเสร็จแล้ว บุ้งกับเบี้ยก็อยากกินส้มตำ ก็ไปเห็นร้านส้มตำร้านหนึ่งนะคะ แต่ก็ไปเจอแม่ค้าที่ไม่รักษาความสะอาด โดย ใช้มือเนี่ย หยิบของโดยที่ไม่ได้ล้างมือนะคะ แล้วก็ บุ้งกับเบี้ยก็บอกว่าไม่ใส่ผงชูรส แต่แม่ค้าก็ใส่ผงชูรสไปด้วย เมื่อบุ้งกับเบี้ย บอกแม่ค้าว่าไม่ใส่ผงชูรส แม่ค้าก็ เถียงบุ้งกับเบี้ยแล้วก็พยายามจะใส่ให้ได้นะคะ เมื่อกลับมาถึงบ้านบุ้งกับเบี้ยก็เลยตัดสินใจที่จะทิ้งส้มตำนั้นไป เพราะว่ากลัวว่าทานไปแล้วจะท้องเสียค่ะ และเมื่อบุ้งกับเบี้ยกลับมาถึงบ้านบุ้งกับเบี้ยก็เล่าให้แม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แม่ก็บอกว่าแม่เคยเตือนบุ้งกับเบี้ยแล้วว่าเมื่อเวลาที่เราจะเลือกซื้ออาหารสักร้านหนึ่งเนี่ย เราจะต้องพิจารณาให้ดีก่อนว่าร้านนั้นสะอาดหรือ ต้องดูให้ทั่วก่อนนะคะว่ามีลักษณะอย่างไรแล้วจึงตัดสินใจซื้อค่ะ เมื่อแม่ทำฟักทองแกงบวดไว้ก็บอกให้บุ้งกับเบี้ยไปทาน แต่ว่าบอกบุ้งกับเบี้ยว่าให้ระวังมดด้วยอย่าทำหกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมดจะขึ้น เบี้ยก็เลยบอกแม่ว่าถ้ามดขึ้นเนี่ยก็ให้ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดไปก็ได้ เพราะเราก็มียาฆ่าแมลง แม่จึงบอกว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยมันมีทั้งคุณและมีทั้งโทษนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ผิดวิธีเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้ แล้วก็เราต้องใช้ยาฆ่าแมลงเท่าที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ ยาฆ่าแมลงที่พ่อใช้เนี่ยเป็นสารสกัดจากพืชพวกสะเดา ไม่ใช่สารเคมี ไม่เป็นอันตรายต่อคน พ่อจึงไม่ต้องระวังมากเหมือนกับการใช้ยาฆ่าแมลงที่ใช้สารเคมีนะคะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในการที่ละอองจะเข้าตาเหมือนกันค่ะ แต่เกษตรกรบางคนก็ใช้สารเคมีพร่ำเพรื่อ อยากที่จะให้ผลไม้เนี่ยดกแล้วก็ผิวพรรณสวยงามก็เลยใช้อย่างมากเลยนะคะ ทำให้เกิดสารเนี่ยไปสะสมอยู่ในผักและผลไม้ เมื่อคนที่กินเข้าไปก็ได้รับสารพิษสะสมขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ก็จะแสดงอาการเหมือนกับอาหารเป็นพิษก็คือมีการอาเจียนท้องเสียถ่ายท้องนะคะ แต่เราก็สามารถป้องกันสารเคมีสารพิษจากผักและผลไม้ได้โดยการมีวิธีการล้างผักและผลไม้ที่ถูกวิธีเพื่อลดปริมาณสารพิษนะคะ ได้แก่การที่เรานำผักและผลไม้ไปแช่น้ำให้น้ำสะอาดก่อน สัก สิบถึงสิบห้า นาที หรือเมื่อแช่น้ำแล้วเราก็สามารถเอาผักบางชนิดเนี่ยไปลวกน้ำร้อนได้ อย่างเช่นการลวกถั่วพู ลวกกะหล่ำปลีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือเรานำผักไปแช่ในด่างทับทิมค่ะ ต่อไปนะคะ บุ้งกับเบี้ยเนี่ยก็ช่วยแม่ล้างผัก แต่เมื่อล้างผักยังไม่ทันเสร็จนะคะ แต่ก็อยากเลิกกลางคัน เพราะว่ายุงเนี่ยกัดมากเลย แม่ก็เลยไปหยิบยากันยุงที่ทำจากตะไคร้หอม ที่มีสรรพคุณไล่ยุงได้นะคะ แม่ก็เล่าให้ฟังว่านอกจากตะไคร้หอมแล้วก็ยังมีเปลือกส้มที่สามารถเอาไปตากจนแห้ง แล้วก็นำมาจุดไล่ยุงได้ และไม่เป็นอันตรายต่อคนเหมือนกับที่เราซื้อยากันยุงแบบที่ใช้สารเคมีค่ะ ระหว่างนั้นบุ้งกับเบี้ยก็ได้ยินเสียงรถไอศกรีมดังขึ้น และอยากรับประทานมากก็เลยรีบออกไปซื้อ แต่ก็ต้องเดินกลับมาอย่างผิดหวัง เพราะว่าไอศกรีมหวานเย็นที่พ่อค้าขายมีสีสันฉูดฉาด ซึ่งเกิดจากการที่พ่อค้าน่าจะใช้สีผสมอาหารเยอะเกินนะคะ ทำให้มีสีสันฉูดฉาดมากเกินไป แม่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากที่บุ้งกับเบี้ยสามารถรู้จักป้องกันตัวจากสารพิษต่างๆในชีวิตประจำวันได้ค่ะ คราวนี้ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดที่หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แบบฝึกหัดที่หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ นักเรียนจะเจอข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้านักเรียนไปพบแม่ค้าขายส้มตำที่มีลักษณะนิสัยเหมือนแม่ค้าส้มตำในเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวัน นักเรียนจะซื้อส้มตำหรือไม่ อ่า คำถามแรกก็คือ นักเรียนจะซื้อส้มตำหรือไม่ และก็ถามว่าเพราะเหตุใดนะคะ อ่า อันนี้คือคำถามที่สองว่าเพราะเหตุใด นักเรียนต้องตอบสองคำถามเลยว่านักเรียนจะซื้อส้มตำหรือไม่ซื้อส้มตำนะคะ เพราะเหตุใดให้เหตุผลมาด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าหากนักเรียนต้องการทำส้มตำรับประทานเอง อ่ะ ทำส้มตำรับประทานเอง นักเรียนคิดว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า ส้มตำที่นักเรียนจะทำเองเนี่ย นักเรียนจะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อย่างเช่น นักเรียนอาจจะใส่มะละกอ อ่า เส้นมะละกอใช่ไหมคะ หรือใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือเทศ ใส่ ถ้าเป็นตำไทยก็ใส่ถั่วลิสง ใส่กุ้งแห้ง หรือถ้าเกิดเป็นตำปูปลาร้า นักเรียนก็ใส่ปูดอง ใส่ปลาร้าเป็นต้นนะคะ นักเรียนก็เติมลงไป นักเรียนอยากทานส้มตำแบบไหน นักเรียนก็ใส่ลงไปให้ ให้ครบกับรูปเลยนะคะ ให้ครบตามรูป เมื่อนักเรียนเติมเสร็จแล้ว นักเรียนอาจจะตกแต่งระบายสี เพราะว่ามี มีสีคุณครูแจกให้ไปแล้ว นักเรียนใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ตกแต่งระบายสีได้ ต่อไป ข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าแม่เตือนบุ้งกับเบี้ยอย่างไรในเรื่องของการซื้ออาหาร อ่ะ อันนี้แม่ก็เตือนบุ้งกับเบี้ยหลังจากที่บุ้งกับเบี้ยมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องว่าซื้อส้มตำแล้ว แม่ก็เตือนบุ้งกับเบี้ยว่าเราควรที่จะเลือกดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจซื้อร้านไหนโดยเลือกร้านที่ แม่ค้าเนี่ยทำสะอาดบริเวณร้านเนี่ยมีความสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ใส่พวกผงชูรสอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ ถ้านักเรียนจำเป็นที่จะต้องฉีดยาฆ่าแมลง นักเรียนจะมีวิธีป้องกันตนเองให้ปลอดภัยได้อย่างไร อันนี้นะคะ จากบทเรียนเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันเนี่ย จะมีบอกวิธีการป้องกันตนเองเมื่อเราต้องไปฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ ก็คือโดยการสวมเสื้อแขนยาว สวมกางเกงขายาว แล้วก็ใช้ผ้าปิดปาก และเมื่อที่เราฉีดยาฆ่าแมลงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องรีบกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ต่อไปข้อที่ห้าเนี่ย ข้อที่ห้านี้นะคะ เขาบอกว่านักเรียนมีวิธีการล้างผักอย่างไรเพื่อลดปริมาณสารพิษให้เล่ามาหนึ่งวิธีอ่ะบอกวิธีการมาหนึ่งวิธีนะคะ อย่างเช่น เอ่อ การที่เราล้างผัก แล้วเรานำผักมาลวกก่อนเพื่อให้สารเคมีมันโดนฆ่าเชื้อไปก่อนนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่คุณครูยกให้นะคะ นักเรียนอาจจะเลือกวิธีอื่นก็ได้ ต่อไปนะคะ ข้อที่หก เขาถามว่าสาเหตุของอาหารเป็นพิษคืออะไรและมีอาการอย่างไรนะคะ สาเหตุของอาหารเป็นพิษก็คือการได้รับสารเคมีสะสมเข้ามาในร่างกายและทำให้เกิดอาการก็คือมีอาการอาเจียนถ่ายท้องร่วมด้วยนะคะ และอาจจะเป็นอันตรายถึงขั้นเป็นไข้และเสียชีวิตได้ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ เขาถามว่าพืชอะไรบ้างที่สามารถนำมาเป็นยากันยุงได้นะคะ นักเรียนตอบมาสองชนิดเลยตามเนื้อเรื่องที่เขาบอกนะคะ ให้บอกมาสองชนิดเลยนะคะ ว่ามีพืชอะไรบ้างที่สามารถนำมาเป็นยากันยุงได้ ต่อไปเขาถามว่าถ้านักเรียนต้องปรุงอาหารเอง นักเรียนจะใช้ผงชูรสหรือไม่อ่า อันนี้คือคำถามที่หนึ่งว่าใช้หรือไม่ และบอกเหตุผลก็คือ เพราะเหตุใดว่านักเรียนจะใช้หรือไม่ใช้นะคะ อย่างเช่น ใช้ผงชูรส เพราะมันทำให้รสชาติอาหารดีขึ้น แต่ใช้แค่ปริมาณเพียงเล็กน้อย อย่างนี้นะคะ หรือไม่ใช้ผงชูรส เพราะว่าอาจเกิดพิษสะสมในร่างกาย ทำให้ร่างกายอืมไม่แข็งแรงนะคะ อย่างนี้เป็นต้น อ่า คุณครูยกตัวอย่างให้ดู ต่อไป ข้อที่เก้านะคะ เขาถามว่านักเรียนคิดว่าสีธรรมชาติที่ใช้ผสมอาหาร หรือทำขนมหวานมีสีอะไรบ้าง และสีนั้นได้มาจากพืชชนิดใด อ่า ข้อนี้ให้นักเรียนตอบมาสักสอง สามชื่อนะคะ โดยนักเรียนตอบว่าสี สีอะไรบ้าง อย่างเช่น สีเขียวเนี่ยมาจากพืชชนิดไหน สีฟ้ามาจากพืชชนิดไหน หรือ เอ่อ สีเหลือง มาจากชนิดไหนนะคะ ให้นักเรียนตอบมาสักสามสีนะคะ ให้นักเรียนบอกว่าได้สีอะไรและสีที่ได้นั้นนำมาจากพืชชนิดใดค่ะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ ให้นักเรียนเสนอแนะวิธีแก้ไขหรือลดสารพิษในชีวิตประจำวัน ตามความคิดของนักเรียนโดยเลือกวิธีที่ยังไม่ได้กล่าวถึง อ่า อันนี้คือเขาบอกว่าวิธีที่ยังไม่ได้กล่าวถึงในบทเรียนนะคะ ในวิธีที่เขากล่าวถึงในบทเรียนก็คือ การที่ไม่รับประทานอาหารที่มีสีผสมอาหาร หรือผงชูรส หรือยาฆ่าแมลงนะคะ คราวนี้ เสนอแนะวิธีแก้ไขหรือลดสารพิษในชีวิตประจำวันตามความคิดของนักเรียน โดยเลือกวิธีที่ยังไม่ได้กล่าวถึงในบทเรียน อ่า นักเรียนอาจจะคิดว่าเราได้รับสารพิษจากอะไรอีกบ้างที่นอกเหนือจากบทเรียนและบอกวิธีการแก้ไขมานะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า คุณครูให้ทำถึงข้อ สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด นี้นะคะ ข้อสุดท้าย เขาบอกว่าอ่านเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันแล้ว นักเรียนคิดว่านอกจากผงชูรส ยาฆ่าแมลง และสีผสมอาหารแล้ว ยังมีอะไรที่ไม่ได้กล่าวถึงและเป็นอันตรายอีกบ้าง อ่า สารพิษอะไรอีกบ้างที่พบเจอในชีวิตประจำวัน แล้วเรายังไม่ได้กล่าวถึงในเรื่องนี้นะคะ ที่นอกจากผงชูรส ยาฆ่าแมลง และสีผสมอาหาร อันนี้คือไม่ต้องเอามาตอบแล้วนะคะ ให้นึกอย่างอื่นที่นักเรียนคิดว่าเป็นสารพิษที่เราพบเจอนะคะ อย่างเช่น เอ่อ สารกันบูดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ที่เขามักจะใส่ในอาหารเพื่อที่จะทำให้อาหารเนี่ยมันอยู่ได้นานมากขึ้นนะคะ อ่ะ คุณครูยกตัวอย่างมา นักเรียนอาจจะยกตัวอย่างมาสัก สองถึงสาม อย่างนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ